สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับข้อสอบจำลองข้อสอบ onet ปี ห้าแปด นะครับอันนี้ไม่ใช่ข้อสอบจริงนะครับเป็นข้อสอบจำลองมานะครับก็สำหรับข้อที่สองนะครับน้องข้อนี้ก็เป็นข้อแนะนำอีกเหมือนกันที่อยากให้น้องเก็บเพราะว่าอย่างแรกนะครับน้องก็คือว่าข้อนี้มันไม่ต้องคิดเลขครับน้องมันเป็นเรื่องแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับปี ห้าแปด ออกสองข้อเลยนะครับน้องเวนออยเลอร์เพราะฉะนั้นเก็บเรื่องนี้จะค่อนข้างคุ้มนะครับจะค่อนข้างคุ้ม อ่ะโอเคเนื่องจากเพื่อเพื่อเป็นการเฉลยรวดเร็วนิดนึงนะครับเวลาเราจำกัดเราก็จะเออ ไม่ไม่สอนเครื่องหมายละกันนะครับนะไม่ขออนุญาตไม่สอนเครื่องหมายละกันก็ทำไปดูในโจทย์เลยนะครับใครว่างก็ลองทำไปดูก่อนครับน้องแล้วค่อยดูเฉลยนะครับก็สำหรับข้อนี้แหมแต่ก็อดไม่ได้จริงๆนะครับเออแนะนำกันนิดนึงก่อนแล้วกันเครื่องหมายกลัวน้องลืมกันหมดจริงๆนะครับเครื่องหมายเซตจะมีอยู่ทั้งหมดสี่เครื่องหมายนะครับน้องก็จะมี A union B ถ้า union ก็คือการเอามารวมกันถ้าเป็นลักษณะของแผนภาพก็คือจะตอบทั้งทั้งหมดนะครับน้องทั้งหมด ส่วนถ้าเป็น A intersect B นะครับ A intersect B จะนับเฉพาะส่วนอะไรจ๊ะส่วนซ้ำเวลาตอบจะไม่ตอบทั้งหมดครับน้องจะตอบเฉพาะส่วนตรงตรงกลางที่ซ้ำกันโอเคไหม อีกอันหนึ่งก็คือ A ลบ B ครับน้องถ้าเป็น A ลบ B นะครับน้องอ่าจะใช้เป็นการเป็นการหักครับน้องเป็นการหักหมายความว่าไงสมมุติอันนี้เป็นเซต A นะครับน้องอีกอันหนึ่งเป็นเซต B นะครับหมายความว่าตอนแรกน้องมี A อยู่แบบนี้ถูกไหมก็ให้น้องหักส่วนที่ซ้ำกับ B ออกไปครับน้องคือส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับน้องก็จะได้เซตออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับน้องนี่ เห็นไหมเอ่ยก็คือ A แต่หักของที่ซ้ำกับ B ออกนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับน้องง่ายๆเลยก็คือ A complement นะครับหรือบางทีบางปีเคยออกเป็น A แล้วข้างบน C ไม่ใช่เลขยกกำลังนะครับน้องอันนี้คือการบอกว่า complement คือไม่เอายกตัวอย่างเช่นอย่างสมมุติเมื่อกี้น้องมี A กับ B ใช่ไหมอ่ะ A กับ B แบบนี้ ไม่เอา A ก็คือไม่เอา A นะครับน้องไม่เอา A ก็คือข้างนอก A ทั้งหมดทั้งหมดเลยนะครับน้องที่อยู่ข้างนอกเห็นไหมเหมือนลูกไฟเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นในนี้ก็คือทั้งหมดสี่ สี่เครื่องหมายที่น้องต้องจำให้ได้อันนี้ทวนให้หน่อยพอน้องจำได้พวกนี้ข้อนี้ทำได้เลยครับน้องแต่หลักการคือว่าข้อนี้ที่มันยากขึ้นมานิดนึงนะครับน้องก็คือว่าเวลาน้องจะทำข้อพวกนี้ นะครับพวกแรงเงาเนี่ยสามเซตเนี่ยน้องจะต้องวาดทั้งหมดสามเซตแล้วอีกอย่างหนึ่งที่น้องต้องรู้ก็คือเวลาเขาเอามาทำกันเนี่ยเขาจะมีเครื่องหมายวงเล็บ ถ้ามีวงเล็บนะครับน้องน้องจะต้องทำในวงวงเล็บก่อนโอเคไหมวงเล็บเนี่ยจะคิดก่อนเสมอนะครับอันนี้น้องต้องรู้โอเคไหมนะครับนะจะต้องคิดก่อนเสมอเหมือนบวกเลขอะนะครับเหมือนบวกเลขอ่ะก็มาเริ่มกันเลยครับน้องข้อนี้นะครับเขาจะบอกว่ามีเซต A เซต B และเซต C อยู่ครับน้องเขาถามว่ารูปที่เขาแรงเงาเนี่ยตรงนี้นะครับน้อง ข้อใดไม่ใช่คำตอบครับน้องไม่ใช่คำตอบเดียวกับอันนี้นะครับอ่ะแสดงว่าทุกข้อเนี่ยคำตอบต้องเหมือนอันนี้เลยนะมีอยู่ข้อเดียวที่ไม่เหมือน หลักการในการทำข้อพวกนี้จริงๆใช้การแรงเงาก็ได้แต่ว่าเวลาดูมันจะค่อนข้างช้านะครับดังนั้นนะครับน้องพี่ก็เลยแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งถ้าใครเรียนกับพี่พี่จะใช้แต่วิธีนี้นะครับ ก็คือวาดขึ้นมาสามเซตก่อนอ่ะอันนี้เหมือนกันหมดนะครับน้องหาปากกาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะวาดขึ้นมาสามเซตก่อนนะครับเสร็จปุ๊บนะครับน้อง <coughs> นะครับอ่ะลากขึ้นมาวาดขึ้นมาสามเซตนะครับ อ่ะสามเซตวาดวงกลมสามวงครับน้องเหมือนช่องเจ็ดสีนะครับปิ้วแบบนี้เสร็จปุ๊บน้องก็ตั้งชื่อครับน้องตั้งชื่อเป็น A B แล้วก็ C นะครับ เวลาเขาคิดนะครับน้องถ้าน้องแรงเงาเนี่ยรูปมันจะเละครับน้องแล้วน้องต้องแรงเงาทั้งหมดห้ารูปนะครับมันจะเสียเวลาค่อนข้างมากดังนั้นส่วนใหญ่เวลาเขาคิดกันนะครับเขาจะใช้ตัวตัวเลขแทนแต่ละพื้นที่พื้นที่ที่หนึ่งพื้นที่ที่สองพื้นที่ที่สามพื้นที่ที่สี่พื้นที่ที่ห้าพื้นที่ที่หกและพื้นที่ที่เจ็ดซึ่งถ้าน้องใส่แบบนี้จะไม่ครบนะครับน้องเพราะว่ามันต้องมีพื้นที่ข้างนอกด้วยก็คือเป็นพื้นที่ที่เท่าไหร่จ๊ะแปดโอเคเลยเวลาเขียนตัวเลขแทนลงไปเนี่ยมันจะดูง่ายครับน้องมันจะดูค่อนข้างง่ายเสร็จปุ๊บนะครับน้องเวลาพี่สอนเนี่ยพี่ต้องสอนละเอียดนิดนึงถ้าสมมุติน้องมีวงกลมแค่สองวงนะครับพื้นที่จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ส่วนโอเคไหม แต่ถ้าสมมุติว่ามีสามวงนะครับนะสามวงก็จะมีพื้นที่อยู่ทั้งหมดแปดส่วนอันนี้น้องต้องรู้นะครับสองวงเวลาน้องวาดให้ครบจะมีสี่ส่วนแต่ถ้าสามวงจะมีอยู่ทั้งหมดแปดส่วน พี่ค้างก็ถ้าสี่วงล่ะเออสี่วงเขาไม่สอนนะครับน้องเขาสอนแค่สามวงนะครับอ่ะโอเคนะรูปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ดังนั้นนะครับน้องอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าถ้าแทนเลขเนี่ยมันจะดูง่ายมากครับน้องนะครับอ่ะมาเริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งเลยข้อที่หนึ่งครับน้องน้องทำในวงเล็บก่อนเขาบอกว่า A intersect กับอะไรจ๊ะ C หมายความว่าเราจะดู A ซ้ำกับอะไรเอ่ยซ้ำกับ C ส่วนไหนที่ซ้ำกันก็คือสี่กับห้าเห็นไหมเอ่ยนะครับนะเดี๋ยวพี่จะแยกออกเนี่ยน้องบอกมองไม่เห็นเนี่ยพี่ถูซะงงเลยสี่กับห้าตรงนี้ครับน้องที่ A กับ C ซ้ำกันน้องก็ไปใส่เป็นตัวเลขมันจะดูง่ายเห็นไหมสี่กับห้า เสร็จปุ๊บกับน้อง B อ่าเดี๋ยวเขาจะเอามาลบกับ B นะ B คืออะไร B น้องเอาเลขไปใส่มีสอง สาม ห้า หกนะครับน้องสอง สาม ห้า หก การลบคือการอะไรจ๊ะการหักออกน้องก็แค่หักออกครับน้องว่าเลขไหนเหมือนกันน้องก็หักออกก็คือเลขห้าเหมือนกันเห็นไหมเอ่ย น้องก็หักออกไปครับน้องนะครับฮะหักตัวเลขห้าออกไปฟืบฟืบนะครับน้องก็จะเหลือแต่เลขอะไรจ๊ะเลขสี่แต่ตัวข้างหลังไม่เอามาตอบนะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องอ่ะถ้าพี่จะมองเป็นรูปนะเผื่อใครมองเป็นรูป A ซ้ำกับ C คือส่วนนี้ทันไหมเอ่ย แต่หักส่วนที่ซ้ำกับ B ออกก็คือหักเลขห้าตรงนี้ออก น้องก็เลยเหลือแต่ส่วนตรงนี้ครับน้องก็คือเลขอะไรจ๊ะเลขสี่โอเคไหมเอ่ยนะครับเลขสี่เท่านั้นเองเห็นไหมเอ่ยนะครับไม่ยากพอน้องได้เลขสี่ปุ๊บน้องก็แรงเงาก็ได้แต่ว่าพี่ไม่แนะนำให้แรงเงานะเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นไงไปอ่านข้ออื่นไม่ออกเลขสี่น้องเหมือนกับโจทย์ไหม เหมือนเห็นป่ะฝั่งเดียวกันเลยเห็นป่ะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องแสดงว่าถูกไหมถูกต้องนะครับน้องถูกต้องนะครับน้องแต่เขาให้น้องหาข้อที่ไม่ใช่นะครับข้อนี้ระวัง <laughs> ดังนั้นต้องหาข้อผิดนะครับหาข้อผิดอ่ะน้องก็ทำแบบนี้ทุกข้อครับน้องเดี๋ยวก็ได้คำตอบนะครับอ่ะลุยสู้ต่อนะครับสู้ไม่สู้ไม่สู้สู้ครับน้องอ่ะมาอีกอันนึงนะครับน้องข้อสองนะครับ C ลบ B ก่อนครับน้องทำในวงเล็บก่อนก็คืออยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน B ครับน้องตรงนี้ทันเลยอยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน B ก็คือสี่กับอะไรจ๊ะสี่กับเจ็ดโอเคไหมเอ่ยน้องไม่ต้องไปแรงเงาไงน้องใส่แต่ตัวเลขจะได้ดูง่าย ดังนั้นนะครับน้องน้องจะได้สี่กับเจ็ด เอาไป intersect กับ A ข้างหน้าครับน้องซึ่ง A ก็คือหนึ่ง สอง สี่ ห้าโอเคไหมเอ่ยหนึ่ง สอง สี่ ห้า intersect คือนับส่วนอะไรจ๊ะส่วนซ้ำนะครับน้องดังนั้นน้องก็หาว่าเลขไหนซ้ำกันก็คือเลขสี่อีกแล้วเห็นไหมเอ่ย ดังนั้นพอน้อง intersect กันน้องก็จะได้ตอบออกมาเป็นเลขเลขสี่ ซึ่งตรงกับที่เขาวาดไหม ตรงอีกแล้วเห็นไหมเอ่ยนะครับตรงอีกแล้วนะครับดังนั้นนะครับน้องน้องก็จะตอบว่าถูกต้องอีกแล้วนะครับโอเคไหมอ่าอันนี้ก็ถูกต้องอีกแล้ว ว่าง่ายๆครับน้องถ้ามองเป็นตัวเลขคือถ้าข้อไหนเป็นเลขสี่อ่ะถูกนะครับนะข้อไหนเป็นเลขสี่ถูกนะครับอ่ะต่อมาข้อสามครับน้องข้อสามยากขึ้นมาอีกนิดนึงคือวงเล็บมันเยอะทำในนี้ก่อนครับน้องคือ B union อะไรจ๊ะ B union C อ่ะมองเป็นภาพแล้วกันจะได้มองเร็วขึ้น B union C คืออันนี้ทั้งหมด แต่เอาไป intersect กับอะไรเอ่ย A คือนับเฉพาะซ้ำกับ A ครับน้องดังนั้นถ้าซ้ำกับ A ครับน้องซ้ำกับ A ไอ้ที่สีฟ้าๆซ้ำกับ A ก็คือสอง ห้าแล้วก็อะไรจ๊ะ สี่ทันไหมเอ่ยสอง ห้าแล้วก็สี่นะครับอ่ะพี่ก็จะเอามาเขียนนะครับดังนั้นนะครับพี่ก็จะได้ออกมาเป็นสอง ห้าแล้วก็สี่ พอได้สอง ห้าแล้วก็สี่นะครับน้องนี่สอง สี่ ห้า สอง ห้าแล้วก็สี่เสร็จปุ๊บน้องก็เอาไปลบออกจากอะไรจ๊ะลบออกจาก B ก็คือ B มีเลขอะไรบ้างสอง สาม ห้า หกนะครับน้องสอง สาม ห้า หก การลบก็คือการหักออกครับน้องน้องก็หักตัวที่มันซ้ำกันออกก็มีเลขอะไรบ้างเลขสอง เลขห้าทันเลย ดังนั้นนะครับน้องแสดงว่าน้องหักออกไปสองตัวครับน้องก็จะเหลือแต่เลขอะไรจ๊ะเลขสี่ทันเลยนะครับดังนั้นนะครับข้อสามก็จะตอบเลขสี่เหมือนกัน พี่คะหนูงงอ่ะหนูขอดูเป็นแรงเงาได้ไหมอ่ะได้เมื่อกี้แรงเงาดูเป็นหนังเลยนะแรงเงาไม่หาเมื่อกี้ได้สอง สี่ ห้าทันเลย หักที่ซ้ำกับ B ออกก็คือน้องหักส่วนนี้ออกครับน้องนี่หักส่วนนี้ออกทันเลย ดังนั้นน้องก็จะเหลือแต่ส่วนเลขอะไรอย่างเดียวเลขสี่ครับน้องเลขสี่นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ตอบได้ละ จริงๆดูเป็นแรงเงาก็ได้ครับน้องถ้าน้องถนัดนะครับนะแต่ก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนอ่ะมาอีกอันนึงครับน้องข้อสี่นะครับนะข้อสี่เอ้ยข้อนี้ก็ยังถูกอยู่นะได้เลขสี่เหมือนกัน A intersect C ครับน้อง A intersect C คือ C กับ A ซ้ำกันก็คือเลขสี่กับเลขอะไรจ๊ะห้าโอเคไหมเอ่ยสี่กับห้า เสร็จปุ๊บนะครับน้องน้องก็หักนะครับ A ซ้ำกับ B ซ้ำกับ C อันนี้ต้องแม่นเลยซ้ำกันทั้งสามวงก็คือตรงไงจ๊ะตรงกลางโอเคไหมเอ่ยนะครับดังนั้นอันนี้ก็คือเลขเลขห้านั่นเองโอเคไหมอ่า หักออกครับน้องดังนั้นน้องหักเลขอะไรออกหักเลขห้าออกก็จะเหลือแต่เลขอะไรจ๊ะเลขสี่นะครับน้องเลขสี่นะครับดังนั้นข้อนี้ก็ถูกก็แน่นอนถ้าน้องไปสอบจริงถ้าจะเน้นเร็วนะข้อห้าผิดแน่นอนครับน้องเพราะว่ามันถูกมาละสี่ข้อนะครับโอเคนะข้อนี้ก็เลยตอบข้อห้า แต่ว่าถ้าสมมุติน้องอยากคิดนะครับข้อห้าก็ไม่ยากนะครับข้อห้าก็ไม่ยากนะครับอ่าน้องก็ค่อยๆไล่ก่อนครับน้อง A union B ก็คือ A รวมกับ B ครับน้อง A รวมกับ B คืออันนี้ทั้งหมด เห็นไหมอ่านึกภาพในใจนะครับเสร็จแล้วเอาไปซ้ำกับ C ครับน้องซ้ำกับ C คือส่วนไหนอ่ะซ้ำกับ C ก็คือส่วนตรงนี้ครับน้องนี่ตรงกลาง ซ้ำกับ C น้องก็จะได้เลขออกมาก็คือสี่ ห้าแล้วก็อะไรจ๊ะหกโอเคไหมเอ่ย A union B แล้วเอาไปซ้ำกับ C ก็คือสี่ ห้า หกนะครับน้องสี่ ห้า หกน้องก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้วงเล็บแรกสี่ ห้าแล้วก็หก เสร็จแล้วน้องเอาไปลบครับน้องกับ A ซ้ำ B ซ้ำ C ก็คือตรงไหนจ๊ะตรงกลางซึ่งตรงกลางเป็นเลขอะไรนั่นเองเลขห้านะครับน้องก็คือหักเลขห้าออก พอน้องหักเลขห้าออกครับน้องหักตัวนี้ออกน้องก็จะเหลือเลขอยู่ทั้งหมดสองตัวคือสี่กับหกครับน้อง ข้อห้าที่ผิดเพราะว่ามันได้สี่กับหกครับน้องมันเลยไม่เหมือนนะครับโอเคนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับน้องน้องอาจจะบอกโอ้โหพี่มันก็ยากอยู่ดีต้องมานั่งไล่เหนื่อยอะแต่ถ้าเทียบกับว่าน้องต้องไปนั่งอ่านหนังสือใหม่ต้องไปนั่งฝึกคิดเลขใหม่พี่ก็คิดว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างน่าเก็บโอเคไหมนะครับค่อนข้างน่าเก็บเรื่องแรงการแรงเงานะครับน้องออกทั้ง onet แล้วก็ออกทั้ง PAT นะครับน้องเพราะฉะนั้นน้องต้องทำเป็นทั้งสองอันนะครับโอเคไหมเวลาน้องไปสอบ PAT ก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับน้องโอเคนะอ่ะเรียบร้อยนะครับน้องสำหรับข้อสองก็เฉลยข้อข้อห้านั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปดูข้อถัดไปเลยนะครับ